สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรค้ายาของเจ้าพ่อขาโหด Snowfall ความเดิมตอนที่แล้วเป็นความวุ่นวายภายใน แมนบอยมีเรื่องกับสกักลี่ ชนิดที่เลือดต้องล้างด้วยเลือด ทั้งสองฝั่งเปิดหน้าปะทะกันอย่างต่อเนื่อง แต่สงครามมันไม่เคยดีกับธุรกิจ แฟรงคินได้คำแนะนำจากเท็ดดี้ให้เขาเลือกมาสักฝั่งหนึ่งแล้วหนุนหลังให้ชนะสงคราม บทสรุปคือแฟรงคินเลือกแมนบอย แต่ผลลัพธ์เหมือนจะออกมาไม่ค่อยสวย สกักลี่มันหลอนจัด และความหลอนนั้นช่วยให้เขาหลบหนีไปได้ เบื่อไหมครับ เวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด เจอโฆษณามาขัดจังหวะกวนใจ ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นคือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา ประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมาก มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ID Line อย่างเดียวพอ การันตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า 250,000 Account และสำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการยังสามารถลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า 30 ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆที่ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้า มีตัวตนจริง สแกนหน้านี้ได้เลย NF Theater เปิดเรื่องที่กุสตาโวกับลูกซองปั๊ม เขานั่งกอดมันและหวังว่าคนก่อเหตุจะวนกลับมา น่าเสียดายคนแรกที่มาถึงเป็นเท็ดดี้ เขารับรู้เรื่องราวผ่านโทรศัพท์ แต่ความเลวร้ายมันเทียบไม่ได้กับสถานที่จริง เออร์นันกับภรรยาของเขาเสียชีวิต มีตัวเลข100,000ถูกเขียนไว้ด้วยเลือด ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นฝีมือใคร กุสตาโวจะเอาลูกซองไปไล่ยิงแล้วครับ ซึ่งมันไม่ใช่วิธีที่คนดีๆเขาทำกัน เท็ดดี้เสนอตัวจัดการปัญหานี้ให้ แต่ไม่ว่าจะห้ามยังไง เขาก็ไม่อาจหยุดยั้งอารมณ์ที่กำลังพลุ่งพล่าน และในส่วนของแฟรงคิน เขาไม่ชอบอยู่แล้วครับ ที่เจ้าหน้าที่นิกเข้ามาก้าวก่ายเรื่องครอบครัว ทั้งสองนัดคุยกันที่ร้านอาหาร นิกเข้าใจว่าแฟรงคินส่งเขาไปตาย แต่โดยการกระทำแล้วแฟรงคินก็แค่จ่ายเงินว่าจ้างและคาดหวังผลงาน แฟรงคินจะพูดให้ชัด อย่าได้บังอาจมารังควานครอบครัวฉันอีก นิกก็เลยสวนกลับมาทันที ไม่งั้นจะทำไม นายจะทำอะไรได้ แถมเขายังทวงถามเงินรายสัปดาห์ที่ต่อรองเพิ่ม มันชัดเจนแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองใกล้ถึงทางตัน แฟรงคินทิ้งท้ายไว้ว่า ดูเหมือนว่านายจะคิดว่านายถือไพ่เหนือกว่า เมื่อ 4 เดือนก่อนนะใช่ แต่นายกลับตัดสินใจรับเงินไป ให้แค่ไหนก็รับไปแค่นั้น ทำตามหน้าที่ของนาย และขอร้อง หุบปากซะ ตัดภาพมาที่กุสตาโว เขามาซุ่มรออยู่หน้าสถานีตำรวจติโฮนา มาเพื่อล้างแค้นให้พี่ชายแท้ๆที่ตายไป แต่ลงจากรถได้ไม่ทันไรเขาก็โดนฟาด กว่าจะรู้ตัวก็ล่อไปถึงเช้า ในห้องนั้นมีชายแต่งตัวเนี้ยบ2คนเฝ้าเขาอยู่ในห้อง กุสตาโวก็เลยคิดว่าพวกนี้เป็นคนของผู้กำกับออสการ์ ไม่แปลกหรอกครับที่กุสตาโวจะคิดแบบนั้น นั่นเป็นเพราะเขายังไม่รู้จักเท็ดดี้มากพอ และตอนนี้ถึงเวลาแล้ว พี่สองคนที่รวบตัวกุสตาโวเป็นหน่วยข่าวกรองของเม็กซิกัน ตัวย่อ DFS และพวกเขาจะช่วยเรากำจัดออสการ์ ในตอนนั้นกุสตาโวมีคำถามมากมายเต็มไปหมด เท็ดดี้ใช้บริการ DFS ได้ยังไง แล้วทำไมพวกนั้นถึงเข้ามาช่วย ซึ่งความข้องใจนี้ตอบได้ด้วยข้อความสั้นๆ เท็ดดี้บอกว่าเขาคือ CIA ส่วนนายก็เป็นเพื่อนกับ CIA คำถามก็คืออยากได้ตัวคนที่ฆ่าเออร์นันหรือเปล่า จุดนี้ขอไปกันแบบเร็วๆ เจ้าหน้าที่ไลท์ไม่ได้มีเพื่อนแค่คนเดียว ยังมีอีกคนที่ข้องใจกับการตายของเขา เพื่อนคนนี้ติดต่อหาไอริน และจุดประสงค์ของเขาคือต้องการให้แฟรงคินเข้าคุก เพื่อนของเจ้าหน้าที่ไลท์บอกหมดว่าแฟรงคินมันเคยหลุดจากข้อหาฆาตกรรม เรื่องนี้ไม่เคยมีอยู่ในเอกสารหรือประวัติแฟ้มคดี เพราะมันถูกทำให้หายไป ตอนนั้นแฟรงคินโดนจับถูกส่งขึ้นศาลข้อหาฆาตกรรมเควิน มีเจ้าหน้าที่ DEA เป็นพยานในที่เกิดเหตุ แต่แล้วเจ้าหน้าที่ DEA คนนั้นก็หายไป ทีนี้คุณลองเดากันเล่นๆ ว่าไอรีนจะไปขุดคุยเรื่องของแฟรงคินกับใครต่อ เนื้อเรื่องในตอนนี้จะเกี่ยวข้องกับนักการเมืองที่ชื่อพอลเดวิดและเกี่ยวข้องกับร้านขายหนังสือที่ดำเนินกิจการโดยสองผัวเมียมาอย่างยาวนาน พวกเขาเปิดร้านนี้ตั้งแต่แฟรงคินยังไม่เกิด แต่ในช่วงยุค 80 ร้านหนังสือเริ่มเป็นที่สนใจน้อยลง ธุรกิจของพวกเขาขาดทุนอย่างต่อเนื่อง แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีเรื่องดีอยู่บ้าง ตรงนี้มันทำเลสวย ทางเทศบาลเสนอเงินให้สองผัวเมียเป็นจำนวนมาก แลกกับการเอาตึกนี้ไปสร้างเป็นอย่างอื่น ปัญหาก็คือพวกเขารักร้านนี้พอๆกับชีวิต เงินเยอะแค่ไหนก็ไม่มีวันย้าย ว่าแต่แฟรงกินโผล่มาทำไมใช่ไหมครับ เขามาเพื่อบอกว่าเขาเองก็รักร้านนี้เหมือนกัน อยากให้ธุรกิจของคนดำยังเป็นของคนดำต่อไป เขาเพิ่งคุยกับแม่ว่ากำลังหาทางช่วยเหลือร้านหนังสือร้านนี้ รับประกันความพึงพอใจได้เลย ตัดภาพมาที่คฤหาสน์หรูแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งเป็นบ้านพักของนักการเมืองที่ชื่อพอลเดวิด เขาจะเข้ามามีบทบาทสำคัญกับเรื่องราวในตอนนี้ ว่าแต่ทำไมคนระดับนี้ถึงยอมมาคุยกับซิซี่ใช่ไหมครับ เรื่องมันก็ง่ายๆ พอลกำลังเปิดงานระดมทุน ซิซี่ก็เลยยัดเงินก้อนโตเข้าไป เพื่อเรียกร้องให้เขาหันมาสนใจ ซิซี่บอกว่าเธออยู่ในวงการอสังหามายาวนานกว่า 17 ปี เธอรู้ว่าพอลก็สนใจเรื่องนี้เหมือนกัน รู้ว่าเขามีข้อตกลงใหญ่สำหรับการพัฒนาพื้นที่ในเมืองท้องถิ่น แถมยังรู้อีกว่าพอลใช้ระบบกู้เงินธนาคารมาลงทุนซะส่วนใหญ่ มันเป็นระบบที่ดีครับ ไม่ต้องควักเงินตัวเองจ่าย แต่มันจะเป็นปัญหาอย่างมาก เมื่อเจอคนที่ไม่ยอมขายที่ดินผืนงาม ยิ่งซื้อขายช้า ดอกเบี้ยก็จะยิ่งเข้าเหนือ ซิซี่มาที่นี่เพื่อเสนอตัวแก้จุดอ่อนของพอลแลกกับอะไรง่ายๆ เดี๋ยวค่อยมาขยายความเพิ่มครับ ตัดภาพมาที่เท็ดดี้ก่อน เขาพากุสตาโวมาที่สำนักงานของ DFS ตอนนี้คนรอบตัวรู้หมดแล้วว่าเขาเป็น CIA แต่เนื้อหาหลักของเราคือการตามล่าผู้กำกับออสการ์ พวกนั้นข้ามชายแดนไปเมื่อวานตอนเย็น เดาว่าไม่ถึง 2 ชั่วโมงเดี๋ยวก็กลับมา แถม DFS ยังรู้จักสถานที่กบดานของออสการ์ เธอได้รับคำสั่งชัดเจนว่าให้สนับสนุนเท็ดดี้ อยากได้อะไรขอให้บอก แต่ภายใต้เงื่อนไขง่ายๆไม่กี่ข้อ ห้ามมีความรุนแรงในติโฮนา ห้ามนองเลือด ห้ามยิงเข้าไปในบ้านคนหรือสถานีตำรวจ ห้ามแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับ ตัดภาพมาที่วันด้าขาโหด ทุกวันนี้ก็ยังเมาไม่เลิก หาโน่นหานี่ไปขาย ได้เงินมาก็เอาไปซื้อยา วนอยู่แบบนี้ไม่จบสิ้น แต่อยู่มาวันหนึ่ง เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรติดฟัน พอลองแหย่นิ้วเข้าไปแงะ ฟันก็เล็ดหลุดมาทั้งซี่เลย ไม่ใช่ว่าแคลกทำให้รากฟันอ่อนแอนะครับ แต่มันทำให้ประสาทหลอนจนแทบจะแยกแยะอะไรไม่ออกเลย เอาจริงฉากนี้นี่ยังหลอน กลางดึกวันเดียวกัน ช่วงที่ครอบครัวของแฟรงคินกำลังนั่งล้อมวงปรึกษาเรื่องร้านหนังสือ เรื่องความต้องการของพอลแต่ไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเคาะประตู เจ้าหน้าที่นิกกับเพื่อนของเขาบอกว่ามีหมายจับ ไม่ใช่ของแฟรงคินแต่เป็นของคุณนายซิซี่เซนเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้อัลตันเป็นอย่างมาก เขามีปากเสียงกับนิกจนถึงขั้นมีคนชักปืน แฟรงคินอยากให้พ่อของเขาใจเย็น โทรเรียกทนาย มีเรื่องกับตำรวจตอนนี้มันไม่คุ้ม และแทนที่จะคุมตัวไปสอบปากคำไม่ครับ นิกจอดรถปล่อยให้เพื่อนของเขาแยกไปขึ้นอีกคัน จากนั้นก็พาซิซี่นั่งรถไปคนละทางกับสอนอตลอดเส้นทางนิกไม่พูดอะไร นั่นก็ยิ่งเขย่าขวัญซิซี่หนักขึ้นเรื่อยๆ และสถานเดียวที่รอซิซี่อยู่ก็คือสุสานคนตาย เจ้าหน้าที่นิกลากเธอลงมาจากรถ ไม่พูดอะไรตลอดทาง กดหัวซิซี่ให้ลงไปแนบกับป้ายหลุมศพของเจ้าหน้าที่ไหล พูดด้วยน้ำเสียงสุดเดือดว่าไหลเป็นคนดี แฟรงคินฆ่าเขา ลูกชายคุณ นิกแค่มาข่มขวัญซิซี่ ไม่มีหมายจับหรือคดีความอะไรทั้งนั้น แต่มาลามปามถึงครอบครัวแบบนี้เรื่องไม่จบง่าย บางทีการเป็นตำรวจอาจไม่ได้ช่วยให้เขารอดพ้นตลอดไป ไม่กี่วันต่อมาแฟรงคินก็เข้ามาคุยกับเจ้าของร้านหนังสือ หยิบยื่นเงินก้อนโตให้แลกกับการที่เขาจะได้เป็นหุ้นใหญ่ในร้าน ก็คือซื้อนั่นแหละครับ แต่แฟรงคินไม่ได้บอกตรงๆ อ้างว่าสองสามีภรรยาจะได้เป็นหุ้นส่วน พวกเขาจะไม่เสียอำนาจที่นี่ จะได้เป็นเจ้าของร้านตลอดไป ผมแค่ให้เงินคุณก็เหมือนการลงทุนนั่นแหละ ในตอนนั้นสองสามีภรรยาเชื่ออย่างสนิทใจ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าพวกเขาเพิ่งรับเงินมาจากซาตาน หากว่ากันตามข้อตกลง DFS ยินดีช่วยเหลือเท็ดดี้ แต่ก็ติดตรงที่กฎเกณฑ์มากมาย กุสตาโวรับไม่ได้ เขามาโผล่ที่คลับแห่งหนึ่ง ตอนนั้นเท็ดดี้พยายามห้าม แต่เหมือนจะไม่ทันแล้ว กุสตาโวเดินเข้าไปในคลับ เพื่อมองหาตำรวจที่เป็นลูกน้องของออสการ์ เมื่อระบุตัวได้แล้วก็เดินตามไปเงียบๆรอเวลาลงมือเหมาะๆแล้วก็เปิดเลย กุสตาโวไล่ซ้อมตำรวจคนนั้นซะยับ จากนั้นค่อยจับโยนลงมา แต่แค่นี้มันจะไปสะใจอะไร กุสตาโวตามนายตำรวจคนนั้นลงมา ควักมีดออกจากกระเป๋า ค่อยๆกรีดหน้าผาก กรีดตอนที่นายตำรวจคนนี้ยังมีลมหายใจ 100,000 นี่คือข้อความที่กุสตาโวอยากฝากไปถึงออสการ์ ระหว่างขั้นตอนนายตำรวจทนความเจ็บปวดไม่ไหว เขาเสียชีวิตคาที่ และไม่นานผู้กำกับออสการ์ก็ได้รับของฝากจากกุสตาโว เขารับรู้ถึงภัยอันตราย เพราะงั้นหนีไปกบดานจึงเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า การที่กุสตาโวเข้าไปก่อเรื่องกลางเมือง มันทำให้พวกเขาไม่ได้รับการสนับสนุนจาก DFS จะเป็นยังไงต่อนั่นหรอครับ ก็ลุยกันแค่2คนนี่แหละ ส่วนที่ยากคือออสการ์มาระวังตัวมากขึ้น หมอนั่นหนีไปกบดานพร้อมกองกำลังเป็น10 เท็ดดี้หัวเสียมากแต่ใครสน กุสตาโวให้คำสัญญาว่าครั้งหน้าและครั้งต่อๆไป เขาจะทำตามกฎของเท็ดดี้ตราบใดที่กฎนั่นจะทำให้ออสการ์ตาย เนื้อเรื่องของพอลเดวิดผมขอสรุปไปเลยครับร้านหนังสือนั่นคือทำเลทองที่เขาอยากได้ แฟรงคินก็เลยเดินไปซื้อมาให้ฉวยโอกาสจากความไว้เนื้อเชื่อใจของคุณสามีภรรยา ส่วนของที่แฟรงคินอยากได้ตอบแทนก็คือเส้นสายทางการเมือง เรื่องราวระหว่างทั้งสองยังไม่จบแค่นี้เนี่ยครับ ดูกันยาวๆ และทันทีที่แฟรงคินเข้าถึงอำนาจ เรื่องด่วนก็ถูกส่งมาถึงเจ้าหน้าที่นิก หัวหน้าเรียกเขามาคุยในห้อง ฉันไม่รู้ว่านายไปนอนกับเมียใคร หรือขโมยเงินใคร แต่ไม่ว่าจะกับใครเรื่องอะไร นายโดนถอดออกจากภาคสนาม ย้ายไปอยู่ในห้องเก็บหลักฐานในเมืองซะ โดนเด้งฟ้าผ่าแบบนี้ก็เวอร์สิครับ เจ้าหน้าที่นิกพยายามถามหาเหตุผล แต่คำตอบที่ได้ก็ยังเหมือนเดิม ขอคั่นด้วยประเด็นของไอรีนกันสักครู่ เพื่อนของเจ้าหน้าที่ไหลบอกชื่อ DEA ที่เป็นพยานในคดีของแฟรงคิน คนที่เห็นแฟรงคินยิงเควินต่อหน้าต่อตา ใช่ครับ เขากำลังหมายถึงโซเลียที่ปัจจุบันละลายอยู่ในหลุม เธอหายตัวไปหลายเดือน DEA เจอหลักฐานมากมาย ที่ชี้ว่าเธออาจหนีไปพร้อมกับเงินสกปรก มีไม่กี่คนบนโลกหรอกที่เชื่อว่าเธอตายแล้ว และหนึ่งในนั้นคือโทนี่มาริโน อดีตหัวหน้าของโซเลีย ขออธิบายตัวละครไอรินไว้หน่อยนะครับ เธอเป็นนักข่าวที่มีความทะเยอทะยานเปี่ยมล้น อยากให้โลกน่าอยู่ขึ้น แม้เพียงวันละนิดก็ยังดี แถมเธอยังเชื่อว่าปากกาจะเอาชนะพวกค้ายาได้ แบบนี้แสดงว่ายังไม่เคยเจอลูกปืน ตัดภาพมาที่สองหนุ่ม เท็ดดี้กับกุสตาโวขับรถมาจอดในสถานที่รกร้างห่างไกล เตรียมของที่จำเป็นให้พร้อม ทั้งอาวุธและเสื้อเกราะ เหลือก็แต่เวลาลงมือที่เหมาะสม DFS ไม่สนับสนุนแล้วก็จริง แต่พวกเขาพลาดที่ปล่อยให้สองโหดเห็นสถานที่กบดานของออสการ์ ข้ามมาที่แฟรงคินกันสักครู่ เขากลับมาหาสองสามีภรรยาเจ้าของร้านหนังสือ และทิ้งท่าทีอ่อนน้อมก่อนจะบอกไปว่า พวกคุณต้องย้ายออก ผมขายร้านนี้ให้พอลเดวิด เก็บเงินที่เราให้ไว้ได้ แต่ร้านนี้ต้องโดนทุบ คุณมีเวลาถึงวันศุกร์ ไปซะ โดยธรรมชาติแล้ว แฟรงคินเซนไม่ใช่คนดิบเถื่อนบ้าเลือด แต่เขาคือหมาป่าในคราบลูกแกะ นี่ต่างหากที่มันเถื่อนของจริง เท็ดดี้ไล่ยิงคนของออสการ์ด้วยไรเฟิลเก็บเสียง ในช่วงเวลาเพียงอึดใจเขาสังหารไปแล้ว3ศพ มีคนหนึ่งลุกออกจากวงได้ แต่ก็ยังไม่พ้นระยะยิง เขาพยายามคลานไปบอกพวกพ้องก่อนที่จะเสียชีวิต นั่นช่วยให้ฝ่ายออสการ์ไหวตัวทัน และพอจะตอบโต้ได้บ้าง เท็ดดี้ยอมเอาตัวมาเสี่ยงตายเพื่อช่วยกุสตาโวล้างแค้น ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองมันเกินกว่าเพื่อนร่วมธุรกิจไปแล้วครับ ว่าแต่เจ้าตัวไปอยู่ไหนใช่ไหมครับ เขามาซุ่มรออยู่ในรถ รอจังหวะที่ออสการ์กำลังหนีออกจากเซฟเฮาส์ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เท็ดดี้วางไว้ กุสตาโวเข้าถึงตัวออสการ์ แล้วก็ตามสูตร ออสการ์อ้อนวอนขอชีวิต ไม่ต้องยิงหรอก เราตกลงกันได้ แต่อย่างเดียวที่ออสการ์จะได้คือลูกปืน2นัดฝังตรงเข้าไปในกระดูกหัวเข่า ช่วงนั้นมีคนยิงกุสตาโวจากชั้น2 โชคดีที่เขาได้เสื้อเกราะกับเท็ดดี้ช่วยไว้ นั่นเท่ากับว่าในบ้านหลังนี้เหลือกันแค่3คน กุสตาโวมีเวลาเล่นกับออสการ์ทั้งคืน แต่เขาไม่อยากเสียมันไปกับเศษมนุษย์ กุสตาโวก้มลงไปบีบคอ จ้องหน้าออสการ์ ให้เขาได้มองเห็นขุมนรกที่อยู่ในแววตา 100,000เหรอ มาเล่นผิดคนแล้วพวก นี่คือวิธีจัดการตำรวจเลวที่ถูกต้อง ต่อเนื่องกันในตอนที่ 4 เปิดเรื่องที่วันด้ากับฟันของเธอ หากถามว่าเติมจนหลอนฟันร่วงแล้วเธอจะหยุดหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ และที่ดูน่าสงสารจัดคือเธอแยกแยะอะไรไม่ออก เอาฟันซี่นั้นมาเสนอขายให้คนที่เดินผ่านไปมา และหวังว่าจะได้เงินตอบแทนมาบ้าง ถามจริงใครจะซื้อ โชคดีที่ตอนนั้นลีออนผ่านมาพอดี เขาทนเห็นสภาพไม่ได้ก็เลยยอมให้เงินเธอไป แต่สาระสำคัญในตอนนี้คือการกลับมาของสกักลี่ เขาอยู่ในถิ่นของแฟรงคินและกำลังออกล่าทุกคนที่เกี่ยวข้อง คนแรกที่สกักลี่ระบุตัวได้คือลีออน โอกาสแบบนี้แหละเหมาะสุด สกักลี่กับทีมงานเลือกใช้วิธี drive-by มันเป็นธรรมเนียมของชาวแก๊ง ขับรถเข้าไปกราดยิงแบบเหมารวม แล้วก็ออกจากที่เกิดเหตุให้ไวที่สุด มันใช้ได้ผลเสมอแต่ไม่ใช่กับลีออน เขาได้วันด้าตะโกนช่วยไว้ โดดหลบกระสุนได้แบบหวุดหวิด และเมื่อการ drive-by จบลง มันมักจะทิ้งไว้ซึ่งเศษซากที่เหลือของการนองเลือด มีผู้คนมากมายโดนลูกหลง และวันด้าคือหนึ่งในนั้น ไม่นานเรื่องนี้ก็ถูกส่งมาถึงแฟรงคิน เขามาหาลีออนถึงโรงพยาบาล รอบนี้เพื่อนของเขายังโชคดีรอดไปได้ แต่สกักลี่มันไม่จบแค่นี้แน่ หลังจากนี้จะไม่ใช่แมนบอยคนเดียวที่เป็นนักฉวยโอกาส แฟรงคินก็ไม่ต่างกัน เขาบอกว่าสกักลี่เป็นปัญหาของเราทั้งคู่ ฉันรู้ว่านายอยากตอบโต้ทำไมเราไม่มาร่วมมือกัน ซึ่งคำตอบคือไม่ ลีออนจะจัดการปัญหาที่แฟรงคินก่อไว้ด้วยตัวเอง ข้ามฟากมาที่เรื่องปืนของเท็ดดี้ อาวีตามสืบจนรู้แล้ว ปืนไม่ได้หายไปไหน แต่มันไม่ได้ออกมาจากเบรุต กลุ่มผู้ก่อการร้ายที่เรียกตัวเองว่าเฮชบอลเลาะจับปืนพวกนั้นเป็นตัวประกัน พวกเขาต้องการ 15 ล้านแลกกับการปล่อยปืนให้เป็นอิสระ อาวีพยายามแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างถูกต้อง โดยการโอนเงินของเท็ดดี้ไปให้กลุ่มผู้ก่อการร้าย ซึ่งมันเป็นวิธีแก้ปัญหาที่แย่มาก เท็ดดี้ยังไม่ได้ปักใจเชื่อซะทีเดียว เรื่องนี้ตามต่อกันยาวๆ เป้าหมายของลีออนในตอนนี้คือการออกตามล่าสกักลี่ พวกเขาเริ่มจากอะไรง่ายๆ เช่นการจ้างวานนักสืบมือโปรให้ตามหาหมอนั่น ส่วนเบาะแสนั่นหรอครับ มีแค่ชื่อ สกักลี่ไม่มีรูปหรือชื่อจริงเลย ว่ากันตามตรงการหาคนจากฉายาเป็นอะไรที่ยากมาก พี่นักสืบงอแงจะไม่เอาด้วย แต่พอได้เห็นเงินที่วางอยู่ต่อหน้า ลองหน่อยคงไม่เสียหาย ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดระหว่างนักการเมืองพอลเดวิดกับครอบครัวของแฟรงคิน มันเริ่มจากร้านหนังสือ พอลอยากได้ร้านหนังสือที่ตั้งอยู่บนทำเลทอง แต่สองสามีภรรยาไม่ยอมขาย แฟรงคินก็เลยไปหลอกซื้อมาให้แลกกับการเด้งเจ้าหน้าที่ไล่ออกจากตำแหน่ง จริงๆมันควรจบแค่นี้ใช่ไหมครับ แต่แฟรงคินได้ลิ้มลองรสชาติของอำนาจแล้วเกิดติดใจ เขาอยากจะสานข้อตกลงระยะยาวกับพอล ปกติแล้วพอลกู้เงินธนาคารมาซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์ แต่มันจะดีกว่าไหม หากได้เงินของแฟรงคินไปลงทุน ดอกเบี้ยต่ำระยะเวลายืดหยุ่นกว่า และข้อเสนอนี้แลกกับเส้นสายทางการเมืองที่พอลลงแรงสร้างมา เรื่องนี้พอลจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่าย สมมุติว่าพวกคุณโผล่มาแล้วเสนอโรลส์รอยซ์ให้ผมในราคา 1,000 ดอลลาร์ ถึงจะเป็นข้อตกลงที่ดีเกินจริง แต่ผมก็ซื้อ อยู่มาวันหนึ่ง ระหว่างที่ผมกำลังขับรถ ผมถูกตำรวจเรียกให้จอด จากนั้นก็พบว่าโรลส์รอยซ์คันนี้ถูกขโมยมา พวกตำรวจอยากจะให้ผมอธิบายว่าได้รถมาจากไหน ถ้าผมไม่บอกชื่อคุณ ผมก็ต้องใช้เวลาสัก 2-3 ปีนอนเล่นอยู่ในคุก หรือให้เข้าใจง่ายกว่านั้น พอรู้ว่าเงินของแฟรงคินมาจากอะไร แต่เรื่องนั้นไม่ต้องกังวล แฟรงคินมีระบบฟอกเงินที่สะอาดหมดจด ซีซี่รับหน้าที่อธิบายรายละเอียด และมันทำให้พอลเริ่มใจอ่อน เงินลงทุนแลกกับเส้นสายทางการเมือง 15 ล้านดอลลาร์ นั่นคือตัวเลขที่ RV อ้างว่าเขาจะต้องจ่ายให้กับผู้ก่อการร้าย เท็ดดี้ยังไม่ได้ปักใจเชื่อแบบ 100% แถมวันนี้ท่านรอง CIA ยังเข้ามาถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในตีฮัวนา เขาไม่พอใจมากที่ผู้กำกับออสการ์ถูกฆ่า แต่เท็ดดี้ไม่สน เขาเอาแต่เน้นย้ำเรื่องปฏิบัติการคอนทาลองคิดดูเล่นๆว่าตำรวจเลวตายไม่กี่คนกับภารกิจช่วยเหลือนิการากัวอะไรสำคัญกว่ากัน ท้ายสุดท่านรองก็เถียงไม่ออก แถมเขายังโดนเพิ่มงาน เท็ดดี้สั่งให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของ RV โดยเฉพาะเงินสดจำนวนมากที่เขาเพิ่งเอาไปฝากในบัญชีส่วนตัว ยิ่งเร็วก็ยิ่งเป็นผลดี เงินก้อนแรกที่พอจะเอาไปลงทุนคือการสร้างโบสถ์ครับ นั่นถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่ผมว่าคุณคงอยากรู้กันแล้วว่าทำไมซิซี่ปล่อยให้ลูกชายขายยาต่อ ทำไมถึงเข้ามาสนับสนุนช่วยลูกชายทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ แฟรงคินเคยให้สัญญาไว้ว่าจะจัดหาบ้านที่ปลอดภัยในราคาย่อมเยาให้กับคนในย่านนี้ทำให้คนดำกลับมาเป็นเจ้าของบ้านและเจ้าของธุรกิจ เมื่อไหร่ที่ถึงจุดนั้นเขาจะเลิก ซึ่งนี่มันก็นานมาแล้วครับซิซี่พยายามทวงถามคำมั่นสัญญาเหล่านั้น แต่บทสรุปคุณคงเดากันได้ แฟรงคินยังไหลต่อไปได้เรื่อยๆ อ้างว่าตอนนี้มันใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว ขอเวลาอีกหน่อย โซเลียเป็นคนที่เห็นแฟรงคินยิงเควิน เธอเป็นพยานในคดี แต่แล้วโซเลียก็หายไป ตอนนี้มีแค่หัวหน้าของโซเลียที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไอรินกับคู่หูพยายามตามหาคุณหัวหน้าที่ชื่อโทนี่มาริโน พวกเขาโทรหลายสายมาก พยายามติดต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง แต่เหมือนจะเสียเวลาฟรี ไม่มีใครติดต่อโทนี่ได้เลย การที่แฟรงคินได้คุยเรื่องขอบเขตเวลากับแม่ มันทำให้เขาฉุกคิดบางอย่างได้ บางอย่างที่สำคัญมาก แฟรงคินถามเท็ดดี้ไปอ้อมๆ ความขัดแย้งในนิการากัว นายคิดว่าอเมริกาจะมีส่วนร่วมไปอีกนานแค่ไหน ดูเหมือนชะตาของเขาจะเกี่ยวข้องกับสงครามลับของเท็ดดี้ ถ้าสงครามจบ เท็ดดี้คงไม่ต้องการใช้บริการของเขาแล้ว ใช่ครับ คำถามก็คือเราจะอยู่ในธุรกิจแบบนี้อีกนานแค่ไหน หากเท็ดดี้ถอนตัว แฟรงคินจะต้องมีแผนรับมือ ว่ากันตามตรงนั่นเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ อาจจะอีก 4 หรืออีก 6 ปี ถ้าให้ระบุวันก็เป็นแค่การคาดเดามั่วๆ หรือเรื่องโกหกทั้งเพ เท็ดดี้แนะนำให้แฟรงคินทำเรื่องที่ทำอยู่ต่อไป หากเขาเห็นอะไรที่ดูเหมือนเส้นชัย สัญญาเลยว่าแฟรงคินจะเป็นคนที่รู้คนแรก ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแฟรงคินกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ที่แน่ๆ เขาจะขยับเส้นชัยมาให้ใกล้ขึ้น เพิ่มเงินเป็น2เท่า เท็ดดี้จะได้มีเงินมากขึ้น นิการากัวจะได้มีอาวุธมากขึ้น เวลาที่เหลือก็จะลดลง คิดได้2ทางครับ แฟรงคินอยากจบเรื่องและกลับไปใช้ชีวิตปกติ หรือไม่ก็กำลังคิดจะกอบโกย ระหว่างที่รอให้นักสืบทำงานลีออนก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ดูแลวันด้า ตอนนี้อาละวาดใส่พยาบาลยับเลยครับ ลีออนก็เลยต้องเข้ามากล่อมเธอเป็นระยะ บอกว่าคนพวกนี้พยายามช่วยเธอ ขืนเอาแต่ก่อเรื่อง พวกเขาจะส่งเธอกลับไปนอนข้างถนน และไอ้ที่อยู่ในเข็มนั่นมันจะช่วยไล่ยาออกจากตัวเธอ พอหายดีแล้วเรื่องนี้จะได้จบ ในเมื่อแฟรงคินจะเพิ่มเงินเป็นเท่าตัว ช่องทางกระจายสินค้าก็ต้องเพิ่มตาม คำถามก็คือควรเริ่มจากตรงไหน นิวยอร์กเป็นพื้นที่ของพวกคิวบาและโคลัมเบีย พวกอิตาลีคุมชิคาโก นาลูอี้ก็เลยเสนอให้ขยายไปที่เมืองเล็กๆก่อน ถึงจะได้เงินน้อยแต่ปัญหาก็น้อยตาม ที่เล็งไว้คือลิตเติ้ลล็อก เรื่องนี้ลุงไม้ไม่เห็นด้วยเลยครับ ปัญหาใน LA ยังไม่จบหาเรื่องใหม่อีกแล้ว เขาต้องการเคลียร์เรื่องแมนบอยกับสกักลี่ก่อน จะขยายเดี๋ยวค่อยว่ากัน แน่นอนว่าแฟรงคินไม่สน เขาสั่งให้ส่งคนไปที่ลิตเติ้ลล็อกสอนวิธีการผลิตแจกให้ลองกันแบบฟรีๆทำทุกอย่างเหมือนที่ทำใน LA ถึงจะใช้เวลาหลายวันไปหน่อย แต่พี่นักสืบคนนี้ของจริง เขาเจอสกักลี่ หมอนั่นมีที่ที่ชอบไป 3 ที่ด้วยกัน บ้านคุณยายเป็นที่เดียวที่เขาไปบ่อยสุด แต่ละครั้งเข้าไปประมาณ 5 นาที ถือกระเป๋าเข้าไปแต่ไม่ถือออกมา มีความเป็นไปได้สูงมากที่สกักลี่จะซุกเงินไว้ในบ้านยาย ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ฉลาด นอกถิ่นไม่มีใครไปยุ่ง ขอคั่นกันที่เรื่องราวของเลิฟ เขาเป็นทหารรับจ้างที่แฟรงคินเลือกใช้บริการ ปกติแล้วเลิฟจะไปไหนมาไหนกับแฟรงคินตลอด แต่อยู่ๆเขาก็เกิดถอนตัว พอแล้วเลิฟทำได้แค่นี้จริงๆ เมื่อก่อนเขาคิดว่าเขารับมือได้ บอกกับตัวเองว่ามันคุ้มกับเงิน แต่เขาไม่ได้เตรียมใจมาเจอกับการนองเลือด สงครามต่างประเทศมันก็อีกเรื่อง แต่คนอเมริกันเข่นฆ่ากันเองบนท้องถนนมันเกินไป เราทุกคนมีขีดจำกัด ในเมื่อเลิฟตัดสินใจแล้วแฟรงคินคงห้ามอะไรไม่ได้ ส่วนไอรีนเธอเหนื่อยล้ามากพอตัวสำหรับการตามหาโทนี่ แต่สุดท้ายความพยายามของเธอก็เป็นผล โทนี่นั่งรอเธออยู่ในบ้าน แนะนำว่าอย่าร้อง อย่าหนี และผมคือโทนี่มาริโนที่คุณกำลังตามหา คุณอาจคิดว่าคุณรู้เรื่องนี้ดี แต่คุณไม่ได้รู้อะไรเลย ความวุ่นวายทั้งหมดไม่ได้มาจากแฟรงคินเซน คนที่กำลังปกป้องหมอนั่นตั้งหาก คุณลืมไปหรือยังครับ ว่าเอกสารที่เจ้าหน้าที่ไล่ขโมยมาจากบ้านของแฟรงคิน ตัวคัดลอกมันอยู่กับโทนี่นี่แหละครับ ในนั้นมีเรื่องราวทุกอย่างสำคัญก็คือคนที่กำลังปกป้องแฟรงคินเซนคือ CIA ที่ชื่อเท็ดดี้แมคโดนัลล์รัฐบาลเป็นฝ่ายเอาโค้กเข้ามาในอเมริกา นี่จะเป็นข่าวใหญ่แห่งยุค ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับไอรินว่าเธอพร้อมเดินหน้าต่อหรือเปล่า ปิดท้ายตอนนี้กันที่ลีออน เขาอยู่หน้าบ้านคุณยายของสกักลีกำลังรอจังหวะเหมาะๆเข้าไปได้บ่าย พวกเขารอกันมากว่าครึ่งชั่วโมงแล้วครับ แต่ก็ยังไม่มีวี่แวว และโชคไม่ดีที่มีลุงเข็นรถไอศครีมตัดหน้ารถคันหนึ่ง เขาเป็นคนของสกักลีแถมดันจำหน้าของลีออนได้ แบบนี้ไม่ต้องคุยแล้วครับ ควักปืนมาสาดกันยับ ที่ฮาคือแฟตแบ็กมันตัวเบลิ่มใหญ่ขนาดนั้นยิงไม่โดนได้ไง แต่ที่ไม่ฮาคือมีผู้บริสุทธิ์ตายเกลื่อน และในรถคันนั้นดันมีครอบครัวของคู่อรินั่งมาด้วย ลูกสาวของเธอไม่รอด และบาปครั้งนี้มันจะติดตัวลีออนไปตลอดกาล เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทันเอาฝั่งกุสตาโวก่อน ไม่ได้มีอะไรมากล้างแค้นล้วนๆผู้กำกับออสการ์ส่งจดหมายมาขู่ด้วยการฆ่าเออร์นันกับเมียของเขา กุสตาโวแค้นจัดตามไปล้างบางถึงที่กบดาน ซึ่งระหว่างนั้นเองเท็ดดี้จำเป็นต้องเผยตัวว่าเขาเป็น CIA อีกฝั่งเป็นเรื่องราวของแฟรงคิน เขาโดนเจ้าหน้าที่นิกตามรังควานไม่เลิก ซิซี่ก็เลยลองเปลี่ยนแนวหันมาใช้เส้นสายทางการเมืองแทน ผลตอบรับถือว่าดีเกินคาด เจ้าหน้าที่นิกโดนเด้ง แต่สิ่งที่ต้องแลกมานั้นไม่ต่างอะไรกับการขายวิญญาณ แฟรงคินหลอกสองสามีภรรยาให้ขายร้านหนังสือ จากนั้นก็เอาที่ดินผืนงามไปให้นักการเมืองที่ชื่อพอลเดวิด แต่ถ้าถามว่าจะจบแค่นี้หรือเปล่า ไม่ใช่แน่ๆ แฟรงคินเลือกสานสัมพันธ์กับพอลต่อเพื่อผลประโยชน์ในระยะยาว และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater สวัสดี